Time to Believe ถึงเวลาหลอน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  สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับผมวายุ Time to Believe ครับ วันนี้เนี่ยก็มีเรื่องเล่าหลอนๆนะครับ มาให้กับผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ครับ ก็มีชื่อว่าทางผีผ่าน เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคุณน็อตครับ เขานั้นเนี่ยมีอาชีพเป็นสถาปนิก แล้วก็จะมีเพื่อนๆอยู่กลุ่มใหญ่พอสมควร ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง พวกเขาอยากไปเที่ยว และเพื่อนของเขาคนหนึ่งนะครับ ก็มีญาติอยู่ที่อุตรดิตถ์ พวกเขาจึงตั้งใจว่าจะเดินทางไปเที่ยวกันที่นั่นครับ เพื่อนของเขากลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินทางไปก่อน และเขาก็เดินทางตามไปพร้อมกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง และการเดินทางในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เขาต้องเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นมากับตัวเขา และทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลืมมันลงไปได้ครับ สำหรับวันนี้ Time to Believe ก็เสนอเรื่องเส้นทางผีผ่าน ถ้าอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ เวลานั้นเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น ผมก็ได้เดินทางไปถึงที่บ้านเพื่อน ผมกับเพื่อนก็ได้คุยกันว่า วันนี้คงไปเที่ยวไม่ทันแล้ว ก็ได้ตัดสินใจที่จะไปหาที่หลับที่นอนกัน แต่ด้วยความที่พวกผมนั้นเป็นสถาปนิก ก็จะมีความรู้สึกที่ไม่อยากไปนอนโรงแรม จึงได้ปรึกษากับเพื่อนที่เป็นคนที่นี่ จนเพื่อนของผมได้ให้ข้อเสนอว่า จะมีบ้านของญาติเพื่อนที่ได้ย้ายไปกรุงเทพ แล้วตอนนี้บ้านนั้นว่างอยู่ มันเป็นบ้านไม้สองชั้นที่เหมือนกับบ้านของคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มีการยกใต้ถุนบ้านเอาไว้ ผมจึงได้ขอรบกวนเพื่อนของผม ทุกคนเลยจะเข้าไปจัดแจงของไว้ภายในบ้านหลังนั้น หลังจากที่ทำอะไรเสร็จก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็น ผมกับเพื่อนๆก็ได้ลงมากินข้าว แต่ด้วยความที่ปกติแล้วต่างจังหวัดนั้น พอถึงเวลาช่วงเย็นคนส่วนใหญ่จะแยกย้ายกันไปนอนกันทันที ซึ่งปกติแล้ว ผมกับเพื่อนๆก็เป็นคนที่นอนค่อนข้างดึกกันอยู่แล้ว เลยทำให้ไม่ค่อยชินกับการที่จะต้องมานอนเร็ว แต่พออยู่ดึกก็ไม่มีอะไรให้ทำ ผมกับเพื่อนๆจึงตัดสินใจขึ้นบ้านเพื่อไปนอน แต่ทันทีที่ขึ้นไปนอน พ่อของเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาว่า กลางคืน ถ้าเกิดได้ยินเสียงคนเดินแล้วก็ อย่าออกมา เพราะมันคือทางผีผ่าน ผมกับเพื่อนๆก็ต่างตกใจกับคำเตือนของพ่อเพื่อน แต่ด้วยความที่พวกผมเป็นคนสมัยใหม่ก็ต่างไม่ค่อยที่จะเชื่อกับคำเตือนของพ่อนัก และพ่อก็พูดขึ้นมาว่า งั้นพ่อขอตัวกลับก่อนนะ ถ้าดึกกว่านี้ กลัวผีมันจะโผล่มา ทุกคนก็ยังตกใจกับคำพูดของพ่อเพื่อนอีกรอบ แต่ก็ไม่ได้เชื่ออะไรและเดินขึ้นบ้านไป แต่พอพยายามที่จะนอนมาสักพัก ทั้งผมและเพื่อนๆก็รู้สึกว่านอนไม่หลับอยู่ดี จึงได้ตัดสินใจตั้งวงกินเหล้ากัน เพราะพวกผมได้ซื้อมาเตรียมเอาไว้แล้ว แต่สักพักก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมพร้อมพูดว่า เกรงใจเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ ถ้าจะทำอะไร นั่นเป็นเสียงของเพื่อนผมที่เป็นญาติกับเจ้าของบ้าน โทรมาเตือนผมกับเพื่อนๆคนอื่น ตัวผมก็งงว่าทำไมเพื่อนถึงรู้ จึงได้รีบเก็บเหล้าใส่กระเป๋าเหมือนเดิม และก็เข้านอนต่อ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเงียบมาก ไม่เหมือนกับชีวิตในกรุงเทพเลย ตอนนั้นผมก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ข้างนอกดังขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ไม่ทันไร ก็มีเสียงของคนเดินอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน มันเป็นเสียงของบางคนเดินย่ำอยู่ตรงหน้าบ้าน และใส่รองเท้าแตะ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็ได้หันไปหาเพื่อนคนอื่น และพูดขึ้นมาว่า ได้ยินไหม เสียงผีผ่าน เพื่อนก็บอกว่า พูดอะไรระวังหน่อย น่าจะเป็นคนเดินอยู่ข้างนอกมากกว่า ผมไม่เชื่อกับสิ่งที่เพื่อนพูด จึงได้บอกกับเพื่อนไปว่า จะออกแอบไปดูตรงระเบียงกันว่า ใครกันแน่ที่เดินอยู่ ผมกับเพื่อนก็ค่อยๆเปิดกลอน เพื่อดูและแง้มอย่างช้าๆ พอแง้มช้าๆนั้น ผมก็เห็นร่างของคนเดินอยู่ ใส่รองเท้าแตะ และกางเกงขาสั้นอยู่ตรงบริเวณข้างล่าง ผมกับเพื่อนก็ต่างสบายใจกันว่า ดีแล้วที่เป็นคน ไม่ใช่ผีแต่อย่างใด แต่แล้วก็มีคนอื่นๆ เริ่มเดินตามมาผ่านหน้าบ้านหลังนี้ขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มมีคนเดินผ่านเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนผมคิดว่าข้างนอกใกล้ๆ น่าจะมีงานอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆ ถึงมีคนเดินมาเยอะขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร และปิดประตูระเบียงและเข้ามานอนต่อ พอเวลาผ่านไปจนเกือบประมาณเที่ยงคืน ผมกับเพื่อนคนอื่นๆ ก็ยังคงนอนไม่หลับอยู่ดี ได้แต่นอนคุยกันว่า พรุ่งนี้จะทำอะไรกันบ้าง และคุยเรื่องคนที่เดินก่อนหน้านี้ว่า คนพวกนั้นเขาเดินไปไหนกัน แต่ไม่ทันที่จะพูดถึงเรื่องคนเดินไปได้มากนัก อยู่ๆ ก็มีเสียงคนเดินอยู่ข้างนอกอีกแล้ว คราวนี้มันยังคงเป็นเสียงของคนที่เดินด้วยรองเท้าแตะเดินเหยียบหญ้าอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ด้วยความสงสัยว่ามันไม่น่าจะมีคนเดินแล้ว เพราะตอนนี้ก็เที่ยงคืนกันแล้ว ไม่น่าจะมีงานอะไรอยู่ จึงค่อยๆแง้มประตูระเบียงออกไปดูอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมก็ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่เห็นนั้น คือร่างเงาดำของหลายร่างเดินอยู่บริเวณหน้าบ้าน ร่างดำๆนั้นได้เดินมานับสิบร่าง ร่างค่อยๆเดินผ่านไปมาอย่างช้าๆ พอผมกับเพื่อนเห็นแบบนั้น ก็รู้ทันทีว่าคงเป็นเรื่องที่พ่อเพื่อนพูดไว้เป็นแน่ ผมจึงรีบปิดประตูและเข้านอนทันที พอวันถัดมา ผมก็ได้ไปเล่าให้พ่อของเพื่อนฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ พ่อเพื่อนก็บอกว่าเขาได้เตือนแล้วว่าเส้นทางนั้นมันเป็นเส้นทางผีผ่านที่จะมีวิญญาณเดินผ่านอยู่ทุกวัน และที่สำคัญเมื่อคืนเป็นวันพระ คงทำให้มีวิญญาณเยอะเป็นแน่ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเรื่องเล่าของคุณน็อต เรื่องนี้เนี่ยผมก็ให้ไปสองกะโหลกเลยครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยก็สอนเราได้นะครับว่าบางทีเนี่ยเราก็ควรปฏิบัติตามกฎของเจ้าบ้าน เรื่องนี้เนี่ยก็มีคนเตือนคุณน็อตตั้งสองรอบแล้ว แต่ด้วยความที่ไม่เชื่อเนี่ยก็เลยเจอดี บางทีครับถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง เราเนี่ยควรจะเชื่อดีกว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนๆบางทีผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็อาบน้ำร้อนมาก่อนเรา สิ่งไหนที่เขาเตือนเราก็ควรจะฟังไว้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่มีเรื่องเล่าหลอนๆครับจากประสบการณ์ตัวเองหรือว่าคนอื่นเนี่ยก็สามารถพิมพ์เนื้อหามาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยครับ สุดท้ายเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Time to Believe ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ Time to Believe ถึงเวลาหลอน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 